เสาไฟฟงเสาไฟฟ้าหักหมด
มีต้นหนึ่งมีต้นหนึ่งนั่นพูดในต้น
นะครับ เนี่ยเสาไฟฟ้าหัก นี่ครับผม คือนี่เป็นดินหมดเลยนะ
เกรงใจ
โอเคนะแบ่งแบ่งกันนะ
น่ารักค่ะ
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้าว สวัสดีครับ ได้กินข้าวหรือยังครับ
กินกินข้าวแล้วครับนี่จะเอาเมื่อกี้ครับ
ข้าวหรือยัง อ๋อไปเอาเมื่อกี้แล้วเนาะ นี่บ้านเรือนเสียหายเยอะกว่าครับ
ครับเยอะครับ
บ้านอยู่บ่ได้แล้วค่ะ
อยู่ไปได้
บ้านอยู่ข้างล่างเนาะ
ครับ
อ๋อ
ผมเลยขึ้นมานอนนี่
เราจะ
ขอโทษครับ
มานอนที่นี่ครับ
ก็ขึ้นมานอนที่นี่
ครับ
เพราะไม่มีบ้าน แล้วกลางคืนมีไฟฟ้าไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะตอนนี้ไฟฟ้าอะไรตัดขาดหมด
ตัดหมดเลยครับ
อืมต้องมานอนที่นี่ก่อนครับผมไปดูบ้านข้างล่างเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างครับไปทางไหนได้บ้างครับ
ไปเข้าถนนเลยครับเดี๋ยวผมไปด้วยก็ได้นะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านแคววัวดำนะครับเพื่อนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เนี่ยครับผมเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ได้รับผลกระทบหนักนะครับ คือน้ำมันจะมาช่องนี้นะครับผม แล้วมันมีบ้านหลังนี้นะหายไปเลยนะครับ มีแต่เสาเนี่ย เสาเนี่ยที่ที่เก็บได้นะนี่นะครับผม มันพัดผ่านมาตรงนี้นะครับ แล้วก็น้ำกระแสน้ำพัดมา นี่ก็เป็นบ้านลุงเขานะครับ ไม่ได้นอนในบ้านแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นไปนอนเพิงข้างบนนะครับ ไปนอนบ้านญาติเนาะที่อยู่ด้านบนนะครับ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะมีรถมาเกตแล้วครับ
มีแล้วครับเพราะเพราะว่ามีมันมีบ้านในหลังมันทับใส่นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ก็รถไถรถไถสองคันไปยั่วครับ
มันมีบ้านอีกหลังมาทับตรงนี้ อ๋อ บ้านหลังนี้นะครับ มาทับหลังนี้ แล้วเขารื้อแล้วนะครับ ตอนนี้
อ๋อ มาครับตอนนี้
เสา
รื้อเมื่อวาน
เสาปูนยังมีอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเสาเนี่ยติด
อ๋อ โอเคผม
นี้อันนี้ขี้โคลนจากข้างบนอ่ะข้างบนนู่นน่ะลงมา เนี่ย
อ๋อ
ตั้งแต่ข้างบนออกมานะ
ล้างลงมา
ครับ
หนักเหมือนกันนะแม่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านของของของพ่อนะครับผม
ครับ
คือหลังนี้นะฮะ ก็อย่างที่เล่ามาก็คือ มีบ้านนะครับที่ ต้านน้ำไม่อยู่นะครับ หลังนี้ นะครับ ต้านน้ำไม่อยู่เลยพัดมาชนหลังนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นพวกเหล็กของบ้านหลังนี้นะครับ ที่ถูกกระแสน้ำพัดมาชนบ้านหลังนี้นะ แล้วนี้เป็นบ้านของ อ่า คุณลุงเขานะครับผม ดูครับเข้าไปในบ้านได้ไหม เข้าได้เหรอครับ
ครับเข้ามาได้ครับ
เนี่ยที่นอน อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเป็นฟูกนะครับ เป็นที่นอนเนาะ
แล้วตู้เย็น
ตู้ยงตู้เย็น อันนี้เป็นดินหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยดินหมดเลยนะ
ไปดินหมดเลยครับ ถ้าถ้าไม่มาแห้งมาแล้วถ้าไม่แห้งก็ลงไปอีกแล้วเลย
เนี่ย ลงไปอีก
ครับมันลึกกว่านี้
โอ้นี่ครับผม เนี่ยนี่คือ
นี่ก็ล่างนี่
โอ้นี่ปูกระเบื้องหมดแล้ว
ก็เพื่อนแล้วแล้วข้างล่างนี่
เนี่ยกลายเป็น ต้อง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 ขอ หน่วยงานเนาะหรือว่าขอคนมาช่วยเยอะๆนะครับมาช่วยกันอ่าตักโคลนอะไรออกเนาะ
แล้วมันก็ มันก็ น้ำก็แตกออกมาแล้วนี่
อ่าทะลุออกมา เสียงอะไรครับ เสียงบ้านลั่นนะ <laughs> เสียงบ้านลั่นหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับผมโอ้โหเพื่อน
แน่แน่มันดู
มันดูดครับผม
ครับ
เนี่ยดูดตรงนี้เป็นกระเบื้องหมดเลยเนาะ
ครับปูกระเบื้องหมดเลยนะ
โอ้ นี่ครับผม เขาปูกระเบื้องหมด แต่ตอนนี้ไม่เห็นกระเบื้องแล้วครับคือมันอยู่ใต้น้ำคือเนี่ยลึกลึกลึกเท่าน่องผมเลยนะครับผมเพื่อน นี่ครับผม เดี๋ยวนะดูดตีน ที่นี่นี่เคยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมครับ
มันมีมีเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อ๋อแต่เมื่อก่อนนี่มันลึกขนาดนี้
ครับมันลึกขนาดนี้
มันหนักขนาดนี้
อืม
คือตอนนี้นะครับปีปีหกเจ็ดนี่สิบเอ็ดกันยานะครับผมเนี่ยน้ำขึ้นมาระดับน้ำนะครับผมเนี่ย
มาสิบเอ็ด
อันนี้เป็นโซนข้างหลังนะครับเนี่ย ที่ถูกกระชากน้ำกระชากมานะครับ เนี่ยกระชากนะครับแล้วก็มาตีบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็หยุดตรงนี้เสาไฟฟงเสาไฟฟ้าหักหมด
มีต้นหนึ่งมีต้นหนึ่งต้นปุ้นไหนต้น
นะครับ เนี่ยเสาไฟฟ้าหัก นะครับถูกตัดสัญญาณไฟตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมตั้งแต่เจอ
ครับ
ไอ้น้ำท่วมวันแรกแล้วเนาะ
ครับครับ
ที่บ้านอ่าแคววัวดำนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆที่ อ่า มีภาระใจหรือว่าอยากจะมาร่วม อ่าช่วยเหลือพี่น้องนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้แล้วก็สามารถเข้ามาช่วยได้เลยนะครับ ช่วยเหลือได้เลยเนี่ย หลังคงหลังคาเขาพังหมดแล้ว ไม่มี อ่าหลังคานะครับผม พังหมดเลยครับผมบ้านอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ถูกกระแสน้ำพัดแล้วก็ทำ พังไปหมดนะครับ นี่ครับผม คือ นี่เป็นดินหมดเลยนะ เนี่ย โอ้โห ตู้อะไรใช้ไม่ได้นะครับนี่เป็นห้องนอนอะไรต่างๆพังเสียหายหมดครับผม ดินก้อนใหญ่เลยครับอยู่ในบ้าน บ้านหลังนี้นะครับผมก็สร้างติดกับแม่น้ำอ่าน้ำกกเลยนะครับผมเพื่อนนี่ดูสังเกตดูว่าเขาก็ทำให้ดีที่สุดแล้วนะมีการทำเทแบบนี้นะกะว่าให้น้ำมันอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ปีนี้น้ำขึ้นสูงจริงนะครับก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน เขาก็เลยมาสร้างบ้านตรงนี้นะครับผม ก็ วันนี้นะครับจากสภาพที่เราเห็นนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับบ้านที่หายไปกับน้ำนะครับมีหลายหลังมากเนาะ บางคนกำลังเริ่มแกะหลังคาแกะอะไรต่างๆนะครับ เนี่ย ก็ ข้างใน ข้างในนู้นนะครับก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านนะครับที่ เจอกับน้ำท่วมนะครับก็ตอนนี้ก็คือมีหน่วยงาน นะครับก็เข้าไป สำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับผม นี่ครับผม พังเสียหายหมดเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สะพานฮาเลจะนะครับ หรือว่าสะพาน แคววัวดำนะครับเพื่อนซึ่งไม่สามารถที่จะข้ามไปได้แล้วนะ ตอนนี้คือเป็นสะพานไม้ดั้งเดิมนะฮะที่เมื่อก่อนนะครับ ชาวบ้านก็ใช้สัญจรในการขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้นะ แต่ตอนนี้ไม้ ไม้ซุงไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถูกกระแสน้ำนะครับ พัดออกไปหมดเลยนะครับ และตอนนี้เราเข้าไปในหมู่บ้านนั้นไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีคนที่ต้องการการช่วยเหลือนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ต้องมีรถออฟโรดนะครับ ที่แรงๆเท่านั้นเนาะที่จะสามารถผ่านไปหรือว่าจะต้องมาจากฝั่งนู้นนะครับ เพื่อที่จะเอาอาหารไปให้นะ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยอาหารค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผม แต่ฝั่งเนี้ย ผมดูสังเกตว่าไม่รู้ว่าเขา ไปได้ไหมเนี่ย กบไปได้ไหม
ไม่น่าจะได้เขารอ
เราว่าเราลุยเลย เราลุยเลยไหม ลุยลุยน้ำไปเลยไหม
น้ำมันแรงนะ
ตรงนู้นครับผม
ดูดูดูตรงน้ำน้ำน้ำแรงมากนะ
น้ำวนแล้วก็แรงด้วยครับผม โอ้หนักมาก
ถ่ายรูปเหรอครับ
อ่าโอเคอ่ะโอเคครับผม
ต้องถ่ายรูปด้วยค่ะเพราะพวกหนูเดินค่ะ
นี่ อันนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดแล้วนะครับ ใช่เพราะว่า
ผมชอบมากเลยครับไม่อร่อยหรอกครับ
เพราะอันนี้เป็นอันนี้เป็นกะเพรา
อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
กะเพราใช่แล้วก็ใส่ไอ้นี้ด้วยนะพริกไทยพริกไทยเยอะไปหน่อยเพราะว่าเข้าไปข้างในละแล้วก็
ครับ พี่ไทยเยอะไม่ไม่อายหรอ
พี่กบพี่กบนี่ด้วยนะ
โอ้ยมันจะเยอะกันไปเอาไว้ข้างหน้าด้วยแบ่งแบ่งกันดีกว่า
มีมีอีกไหมข้างหน้ามีไหม
มีอีกค่ะข้างหน้ามีคนอีกค่ะ
มีคนอีกนะ
ให้คนข้างหน้าก็ได้ค่ะคนข้างหน้าเยอะ
แล้วหนูไปคนข้างหลังเหรอ
ได้ครับ เกรงใจครับ
โอเคนะแบ่งแบ่งกันนะ
ผมเป็นคนน่ารักค่ะ
โอเค เอฟ ซี ครับผมทุกคน
เอฟ ซี
ครับสู้ๆนะครับผม
สู้ๆนะครับหนูเป็นคนน่ารักค่ะหนูไม่ใช่เป็นคนตรงกลาง
ครับบ้านใครบ้าน บ้านบ้านใครเสียบ้างบ้านใครเสียหายบ้าง บ้านใครหายไปทั้งหลัง มีไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
อ๋อไม่มีนะ
มีแต่บ้านน้ำท่วมครับ
อ๋อบ้านน้ำท่วมโอเคครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สู้ๆครับสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
แบ่งกันนะ แบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันอันนี้เป็นแมมเบอร์ผู้ใหญ่นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้าว ข้าวกินได้เลยนะครับ แบ่งกันนะครับเออพอดีผม เราแจก แบ่งกันนะครับแบ่งกันนะครับครับ สู้ๆนะครับสู้ๆครับผม ครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับพี่หนุ่ม